คาข้าว
ใช่
เขาไม่บอกว่าเขากำไรขาดทุนเขาบอกเป็นเงินอุดหนุน
อุดหนุน
อ่าเป็นเงินอุดหนุนจริงๆมันมันก็จริงนะจะเรียกว่าขาดทุนจะเรียกว่าอะไรก็แล้วแต่แต่จริงๆอันนี้คือเงินอุดหนุนน่ะทั้งคู่อะ
ค่ะ คน ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ของอภิสิทธิ์หนึ่งแสนสองหมื่นล้านกว่า
ค่ะค่ะ
หนึ่งแสนสี่ด้วยซ้ำอะ
หนึ่งแสนสี่
นะประมาณนี้แล้วของรัฐบาลยิ่งลักษณ์เนี่ยขาดทุนหนึ่งแสนสามหมื่นล้าน
ค่ะ ค่ะ
ผมบอกว่าใครใช้เงินมากกว่ากันนะ
ใช่
สองตัวเนี่ยแล้วทำไมรัฐมนตรีพาณิชย์ก็ไม่พูดวันนี้ปากแมวก็จะขอเอาส่วนที่ทำไมเขาไม่เอาเรื่องนี้มาพูดนะ
ค่ะเราจะได้มาพูดเอง
นะฮะอย่างโครงการจำนำข้าวเนี่ยมันมีผมไปเจอข้อมูลมาว่า
ค่ะ
เอ่อเนี่ยเอกสารเดี๋ยวผมให้ดูนะฮะ
ค่ะ
นี่เอกสารของการประชุม ของคณะกรรมการข้าวเนี่ยกกขช
กขช
นะฮะกขชเนี่ยเขาเขาเดี๋ยวเอายังไงฮะเนี่ย
ค่ะ
อ่ะเนี่ยฮะ อันนี้เป็นเป็นเป็นเอกสารที่ในการประชุมนะ
ค่ะ
คุณคุณกุ้งดูนะฮะว่า
ใช่
แล้วตัวเลขมันเป็นไงฮะ
ละเอียดมากเลยค่ะ
เขาบอกว่าอันนี้ผมสรุปง่ายๆนะตัวเลขเนี่ยนะเขาบอกว่า
ค่ะ
รายได้เกษตรกรนะเพิ่มขึ้นจากโครงการจำนำข้าวเนี่ย
ค่ะ
รวมแล้ว หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน ล้านบาทนะฮะ
ค่ะ
ในปี ห้าสี่ควบห้าห้า
ใช่
แล้วในปี ห้าห้าถึงห้าหกเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก
ค่ะ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านบาท
ค่ะ
เฉลี่ยแล้วรายได้เกษตรกรเพิ่มขึ้นเนี่ย
ประมาณ
สี่หมื่นสองพัน
สี่หมื่น
บาทต่อคนนะ
โอ้โห
แล้วกำลังซื้อผู้บริโภคเพิ่มขึ้นไม่น้อยกว่า สองเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ของส่งผลให้ จี ดี พี ของประเทศในปีห้า
ค่ะ
ห้าสี่ ห้าห้านี่เพิ่มขึ้นเป็น ศูนย์จุดหกเก้า และในปี
ค่ะ
ห้าห้าถึงห้าหก เพิ่มขึ้นเป็น ศูนย์จุดหกสอง
ค่ะ
นะฮะรายได้ครัวเรือนเพิ่มขึ้น หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ น่ะ
อืม
จาก สี่จุดเจ็ด ในปีที่แล้วเพราะโครงการจำนำข้าว
เนี่ยทำไมไม่เอามาพูดทำไมไม่เอามาพูด
เนี่ยพูดไม่เป็นไง
<laughs> นะคะ
แล้วผมเสียใจคุณเต้น
อืม
ผมเห็นเห็นที่เขาแถลงข่าวกับนักข่าวไหมฮะภาพนั้นน่ะโอ้โหฝ่ายตรงข้ามเอามายำเสละเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ใช่แล้ว
คือเขาถามว่าขาดทุนเท่าไหร่ขาดทุนอะไรบอกไม่ได้ขาดทุนเว้ย
อ่า
นี่คือเงินอุดหนุน
ค่ะ
ไอ้ไฟ
ค่ะเขาก็พยายามที่จะเค้นตัวเลขให้ได้เห็นไหมคะความที่แบบว่าพวกนั้นเขาจะพูดเก่งอ่ะเขาพยายามจะอะไรเท่าไหร่ละไม่ขาดทุนไหนบอกไม่ขาดทุนแล้วตัวเลขอยู่ไหนล่ะอะไรยังไงล่ะ
พูดไปเลย อ่า เออ คือคือเสร็จตั้งแต่ไปรับเรื่องขาดทุนแล้ว
ค่ะ
คำว่าขาดทุนเนี่ยใครเป็นคนพูดนะ
ค่ะ
ฝ่ายค้านน่ะ
ค่ะ
เขาประกาศก่อนเลยว่ารัฐบาลขาดทุนขาดทุนไอเราก็ไปฮุบเหยื่อลืมไปว่าเฮ้ยจริงๆแล้วไม่ใช่
ค่ะ
เพราะจริงลักษณะของโครงการจำนำข้าวเนี่ยตัดมาหน้าผมบ้างก็ได้ครับผม จะใช้ท่านผู้ชมอ่านจนจบเลย <laughs> นะฮะก็โครงการจำนำข้าวเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นลักษณะของเงินอุดหนุนอย่างผมเคยเอาตัวเลขมาเทียบในรายการสำแยกปากแมวนะ
ค่ะ
ไอ อี ยู เนี่ยเขาอุดหนุนเกษตรกรเขาปีหนึ่งนะ
อืม
สองจุดสอง ล้านล้านนะครับ
ค่ะ
ของเราเนี่ยตัวนี้แล้วเขาก็มีเหมือนกันนะอุดหนุนโดยตรงไม่ได้ผ่านการค้าการค้าขายแต่คุณทักษิณนี่ฉลาด
ค่ะ
วิธีการจะอุดหนุนเกษตรกรเอามาจำนำ
จำนำ
แล้วรัฐก็มีรายได้จากการขายด้วยแทนที่จะหมดไปเป็นห้าแสนล้านก็ขายคืนกลับมานะฮะขายคืนกลับมาได้บางส่วนก็เท่ากับเงินลงทุนแค่หนึ่งแสนสามหมื่นล้าน
ค่ะ ใช่ ค่ะ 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 ใช่ ถ้าค่าราคา
แล้วเทียบกับอภิสิทธิ์อภิสิทธิ์เยอะกว่านะ
ค่าราคาดีมันก็ดีไปขึ้นเอาเอาถ่ายออกมาได้อีก
ใช่ ถ้าโชคดีขายได้หมดก็รัฐบาลไม่ต้องเสียเงินเลยสักบาทในการอุดหนุน
ใช่ ถูกค่ะ
เกษตรกรถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็นเป็นโครงการที่โคตรตะละดีเลยอ่ะ
ค่ะนี่แหละ อื
แต่มันจะเสียหายอยู่บ้างตรงเรื่องของเออทุจริต
ทุจริต
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ทุจริตมันก็มีอยู่บ้างตอนเนี้ยแต่ถามว่าถามว่าคุมได้ตอนเนี้ยนะรัฐบาลเขาเอาจริงแล้วนะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมีข่าวเรื่องว่าคุณเต้นลงไป เรียกว่าเขาเรียกว่าปิดโกดังนับกันเลย
ค่ะ
พร้อมทั้งพร้อมทั่วประเทศ
ค่ะ
เวลาปิดโกดังนับนี่คุณย้ายไม่ได้แล้วนะจะอ้วน
ย้ายไม่ได้แล้วนะ
อย่างคุณเนี่ยคุณจำนำข้าวคุณโกงไว้ใช่ไหมครับเวลาผมไปตรวจโรงงานนี้
ค่ะ ค่ะ
คุณก็ย้ายไอ้โรงงานนู้นมาไว้
อ่า
อ่ะพอไปตรวจโรงงานคุณก็ย้ายอันนี้ไปอยู่นู่น
คุณจะไม่เหมือนหมอวรงค์แล้วนะที่จะไปขโมยเอาข้าวเขาออกมา
เออ เออ
อ้าว
แล้วไปสภาไม่ได้แล้วนะ
เออ เออ
ก็
อย่างนั้นไม่ได้แล้วนะ
บอกว่าเราก็ทำได้อะ
เออทีนี้ผม
ไม่ได้แล้ว
ผมถามหน่อยคุณกุ้งหมอว่าลงหรือฝ่ายค้านเนี่ยทำไมมันรู้เรื่องทุจริตจำนำข้าวดีจังอะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ง่ายนิดเดียวครับไม่ต้องผมเคยทุจริตผมก็ต้องรู้สิครับพี่
ใช่ ทำไมคะ
ไม่ใช่เลย
ง่ายนิด
อ่า
ผมบอกว่าไม่ใช่เคย
เดียว
ค่ะ
ทุจริตผมจะบอกให้ผมลงพื้นที่นะคุณกุ้งนะ
ค่ะ ค่ะ
ในข้าราชการระดับล่างเนี่ยยังเป็นพวกเขาอยู่จำนวนมากเลยนะ
ค่ะ
คือเราเนี่ยเป็นรัฐบาลแต่ในในในช่วงที่เขาช่วงที่รัฐบาลนายอภิสิทธิ์และนายเนวินเข้ามาดูแลตรงเนี้ย กำนันผู้ใหญ่บ้านนะฮะคนของเขาทั้งนั้นเลยแล้วก็ผูกเห็นไหมฮะให้กำนันผู้ใหญ่บ้านเลือกตั้งทีงอยู่ได้หกสิบปีบ้าป่ะฮะ
ไหนจะอบตอบจอบกอะไรอีกเยอะแยะนะคะ
ข้าราชการเป็นหลักเลยคุณกุ้งแล้วลงสีเนี่ยพวกเนี้ยเงินรัฐบาลที่ลงไปเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเอส
นี่ค่ะนี่แหละ ค่ะ
เอ็ม อี เอส เอ็ม แอล
ค่ะ
ไปไม่ถึงชาวบ้านนะโดนไอ้พวกนี้สอยกินคอร์รัปชันในระดับล่างหมด
โอ้โหกว่าจะถึงชาวบ้าน
แล้ว แล้วปราบยากนะคุณกุ้งเพราะเคสเนี่ยมันมีเป็นแสนเป็นพันๆเลยอะว่ามันยิบย่อยโกงนิดโกงหน่อย
ใช่ค่ะปรับยาก ค่ะ ค่ะ
เนี่ยคือโครงสร้างที่รัฐบาลขนาดนี้อยู่ข้างบนเนี่ยเป็นยอดของเราอะแต่ยิ่งลงไปล่างเท่าไหร่เนี่ยครับกลายเป็นของเขานะฮะแล้วล่าสุดเนี่ยเห็นก็บอกจะเอามีอะไรนะ
ค่ะ ค่ะ
กกตองค์กรอิสระจะลงไปเปิดระดับล่างอีกนะฮะ
เอาอีกแล้ว
กระจายแบบนี้นี่นี่เขาเล่นเราแบบนี้นะ
ก็นี่ไงคือรัฐบาลเนี่ยคือต้องลงไปในถึงให้ลากหญ้าจริงๆเลยนะคะเข้าไปเลยค่ะทุกชุมชนทุก
ใช่ ไม่ได้มันไอ้นี่ไงเลือกตั้งไว้หกสิบปีไง
นี่แหละ
กำนันไง
นี่แหละเขาวางโครงโครงสร้างของเขาไว้แล้วเขาวางไว้หมดแล้ว
เลือกแล้วหกสิบปีอยู่จะเปลี่ยนยังไงฮะ เออ
นะคะจะไปแก้นี่ก็ยากละนะคะพวกเขาก็จะไม่ยอมละฉันเขาให้ฉันอยู่อย่างเงี้ยฉันก็จะอยู่มันอย่างเงี้ยใครจะมาปรับเปลี่ยนไม่ได้
ใช่ ก็คราวนั้นจะปรับหน่อยโอ้โหม็อบกำนันผู้ใหญ่บ้านขึ้นมาเลยฮะไม่ยอมเลยก็ต้องผ่อน
มากันเต็มเลยมาเป็นลูก
ค่ะ
ไปหน่อยแล้วตรงนี้แหละพอใครข้างล่างมันโกงและพวกเขาอ่ะเขาพวกเขาโกงพวกเราเขาจะไม่รู้ได้ยังไงอ่ะว่าตรงไหนโกงมั่งเข้าใจไหมฮะ
นี่แหละ ค่ะ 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 คือเขาวางระเบิดเวลาไว้เรียบร้อยแล้ว
เออก็ระเบิดของเขาเองอ่ะพอถึงเวลาเขาเอาข้างล่างมาอัดรัฐบาลแล้วก็บอกอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พูดเรื่องอะไรฮะขาดทุนกำไร
ขาดทุนกำไร
รัฐมนตรีพาณิชย์ก็ไปงับลูก
อ่า ค่ะ
แล้วข้อสำคัญเลยมันประเทศไทยครับพี่
ครับ
ค่ะ
ไม่ใช่บริษัทไทยแลนด์จำกัดมหาชน
ใช่ รัฐบาลไม่ได้เป็นบริษัท
ใช่
มันจะขาดทุนหรือมันจะกำไรแล้วยังไง
เอกชนนะจะต้องมาค้าขายเออ
คือจะไปคิดค้ากำไรกับชาวนาไม่ได้นะคะเพราะว่า <laughs> ชาวนานี่เขาเป็นกระดูกสันหลังของชาติอยู่แล้ว
เอาถ้าพูดว่ากำไรขาดทุนผมบอกกองทัพบกขาดทุนมากกว่า
ค่ะ ค่ะ
เอาผ่านไปเท่าไหร่อ่ะ
โอ
หนึ่งแสนแปดห้มื่นล้าน
อะไรอ่ะไอ้ที่ตรวจ
<laughs> งบประมาณ
ที่ตรวจระเบิดอ่ะจะ
ทีทีสองร้อย
<laughs> ขาดทุนไหมอันนี้ขาดทุนไหม
ทีทีสองร้อยมะเขือยาวมะเขือพวงอ่ะ
เละเลยฮะ เออขาดทุนเยอะเรือเหาะอีกนะเอ้า
<laughs> เป็นไง เรือห่ออีก
เรือ
พักสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาช่วงต่อไปครับ
ค่ะ
นั้นไม่มีต้นทุน ไม่ต้องคอยลุ้นเพราะเราไม่มีตำแหน่ง ไม่ต้องคอยลุ้นเพราะเราไม่มีตำแหน่งเดินมาแล้วเราจะไปกลัวอะไร
กลับมาในช่วงแปดปากอาเซียน ช่วงนี้ของสามยักษ์ปากแมวทีเด็ดครับ
ค่ะ
ถ้าผ่านมายังไงก็
ช่วงนี้ขอบคุณพีโมเดล
เอาจะให้คุณกุ้งก็พูดเป็นผู้
ประชาชนเหมือนเดิม
แม่นี่เขาเป็นผู้หญิงความสวยความงามนี่ต้องโยนมาทางนี้
หญิง ของคุณนะพีโมเดลเอาไม่อยู่แล้ว
แม่ถ้าพีโมเดลมีหน้าตาพรีเซนเตอร์อย่างคุณตายเลย
ของของจ่าอ้วนไม่ต้องไปพีโมเดลนะ
จ้ะ
คุณไปหารถสิบล้อสักคันแล้วกระโดดชนเลย
แล้วกระโดดชนเลย
เกิดใหม่ปั๊บจะดูดีกว่านี้
ใช่ <laughs> นี่พีโมเดลต้องนี่อย่างนี้นี่อยากหน้าตาสดสวยใสปิ๊งนะคะ
เอา ครับ เอ อ
เกลี้ยงเกลา
เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โดนน้อยใจแล้วโอ้ตายแล้วโอ้น้อยใจหมูน้อยใจเอา
โอ้น้อยใจน้อยใจหล่อหล่อนะคะ พีโมเดลค่ะนะคะเสริมความงามนะคะความสวยอยากหน้าใสปิ๊งเหมือนกุ้งกชกรนะคะก็ไปที่สาขาเชียงใหม่เลยค่ะถ้าอยู่แถวเชียงใหม่ภาคเหนือนะคะถนนสิริมังคลาจารย์ค่ะห่างจากนิมานเหมินบล็อกเดียวนะคะสาขา
ครับ เอา
ในกรุงเทพก็
แล้วอยู่กรุงเทพไปไหนฮะ
โชคชัยสี่ค่ะ
โชคชัยสี่นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าสงสัยโทรถามเบอร์โทรศัพท์นี่เลยฮะ
โทรถามค่ะศูนย์ สอง ห้า สาม ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ ห้า ห้า หนึ่ง สาม เจ็ด ศูนย์ค่ะ
ครับ
รับรองว่าออกมาเปลี่ยนเป็นคนใหม่เลยค่ะ
อืมนี่เขาบริหารงานโดยแพทย์นะฮะโดยเขาเรียกว่าบริหารงานด้วยจรรยาแพทย์
<laughs> ค่ะค่ะ ค่ะ
ไม่เอาที่แบบว่าจะเอาแพงๆ
ค่ะ
หรือจะเอาอะไรเพราะว่าเขา
เขาเน้นคุณภาพ
เขาเน้นคุณภาพเน้นอยากให้พี่น้องเสื้อแดงเราเนี่ย
ค่ะ เจ้าของดูแลเองด้วย
สวยๆงามๆกันห่น่อยนะ
ใช ค่ะ
บางทีไปที่อื่นเนี่ยเป็นหมื่นทำจมูกนี่สองสามหมื่นนะที่นี่เขาทำจมูกเก้าพันเก้านะ
เป็นหมื่น ใช่ ค่ะเก้าพันเก้าออกมาสวยปิ๊งเลย
โอ้โหก็มาตรฐานเดียวกันอะ
มาตรฐานดูเนียนเลยนะคะเหมือนไม่ได้ทำ
แล้วก็มีทุกอย่าง ฮะแล้วลดความอ้วนนะ
ค่ะ
จ่าอ้วน
เดี๋ยวจะเข้าคอร์สไหมคะ
มีฮะ แต่ว่าถ้าไงถ้าคุณเนี่ยไม่ต้องไปพีโมเดลก็ได้ประหยัดกว่านั้นมี
ไป ไปที่ไหนคะ
คุณเอาสูตรผมไปเลยฮะ
ค่ะ
ครับ
เอาสูตรผมไปใช้
แล้วทำยังไงฮะ
อมก่อนรับประทานข้าว
อมก่อน
ครับอมอมแค่นี้แล้วคุณจะออกกำลังไม่ต้องออกกำลังกายกินอย่างที่กินกินข้าวขาหมูได้อะไรกินได้หมดทุกอย่างฮะเพียงแต่ไอ้ที่ผมบอกเนี่ยคุณอมไว้ก่อนกิน
ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ
อมข้าวเนี่ยนะ
ข้าวเท่านั้น ไม่ใช่ฮะมันเป็นมันเป็นเอ่อเอาไว้อมก่อนแล้วก็พออมเสร็จแล้วก็กินข้าวฮะ
อะไรฮะ
ฮะลูกเทนนิสนะฮะ คุณลองดูฮะรับรองสามเดือนผอมรับรองฮะ คุณกินได้อย่างที่คุณจะกินทุกอย่าง
อยากกินอะไรกินเลยใช่ไหมคะ
นะเอาบอกสูตรให้ฟังเอานะฮะเข้าข่าวกันหน่อย
ค่ะ ค่ะ
สัปดาห์ที่แล้วไม่ใช่สัปดาห์ที่แล้วแหละเมื่อวันสองวันนี้เองเนาะ
ค่ะ
ก็คือสัปดาห์นี้นะฮะจะพูดชอบพูดสัปดาห์ที่แล้วจริงมันสัปดาห์นี้เนาะ
สัปดาห์ที่แล้วสัปดาห์นี้แหละ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ก็ที่ผ่านมาเนี่ยมีการปรับรัฐมนตรี
ค่ะ
นะฮะมีตำแหน่งอะไรบ้างครับ
รัฐมนตรีไปขับรถผ่าไฟแดงใช่ไหมฮะ
สำคัญสำคัญ ฮะ
อืม
รัฐมนตรีขับรถผ่าไฟแดงตำรวจจับปุ๊บปรับเลย
เขาเขาปรับคณะรัฐมนตรีให้เหมาะสมกับการทำงานนะฮะเพื่อลดี
ปรับ <laughs> เขาปรับคณะรัฐมนตร
นะเพื่อ
นึกว่า
อืม
ลดแรงกดดันต่างๆ
รัฐมนตรีขับรถผ่าไฟแดง
ค่ะปรับใหญ่สิบแปดเก้าอี้
อืม ครับ
นะคะเอ่อคณะท่าน
เอาเอาหลักๆว่าที่สำคัญสำคัญนะคุณกุ้งนะอย่างคุณยิ่งลักษณ์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ก็มาควบตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหมด้วย
ควบตำแหน่ง ใช่
เอาตกลงเขาเป็นนายกขี่ม้า
ไม่ใช่
<laughs> ควบแปลว่านั่งสองสอง
เอาไว้แน่ เอามันด้วยขี่ม้าด้วยเออ
เฮ้ยคุณไปเรียนภาษาไทยก่อนไหมมีปัญหาเหลือเกิน
ควบสองตำแหน่ง ปัญหาเยอะ
นะฮะเดี๋ยวผมส่งเรียนป สี่ ก่อน
ค่ะนะคะ ก็ดีนะคะ
ฮะ
ควบสองตำแหน่งนะคะ
ทีนี้ตำแหน่งสำคัญสำคัญอย่างเงี้ยอย่างคุณนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลรัฐมนตรีพาณิชย์นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เอ่ออันเนี้ย แล้วก็รัฐมนตรีช่วยไปด้วยนะตอนแรกนายยังยงพ่วงราชเป็นอ๋อโทษนะฮะ คุณนิวัฒน์นี่โดนแต่งตั้งให้เป็น
ค่ะตอนแต่งตั้งให้เป็น
นะฮะ ก็คือคนที่โดนปลดไปเนี่ยก็คือรัฐมนตรีพาณิชย์คนเก่าเนี่ย
ค่ะ
ผมยังห่วงว่าเห็นว่ามีแต่งตั้งรัฐมนตรีช่วยมาด้วย
ค่ะ
ผมบอกคุณเต้นไปแล้วมั้ง
ค่ะ
ปรากฏคุณเต้นยังอยู่แล้วว่ารัฐมนตรีช่วยมีได้มีได้หลายคนนะฮะไม่ได้มีคนเดียว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปรากฏคุณเต้นตอนนี้ยังไปจับ
จับ
ไปจับลงสีอยู่เลยที่โกงข้าวนะฮะ
ลงสีอยู่ ค่ะ
สรุปว่าคือรัฐมนตรีที่โดนแต่งตั้งคือคุณนิวัฒน์ ธำรงบุญทรงไพศาลมานั่งแทน
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีหลายหลายท่านนายสันติพร้อมพันธ์เป็นรัฐมนตรีสำนักนายกนางปวีณาหงสกุล
ค่ะ ค่ะ
เป็นรัฐมนตรีว่าการพัฒนาสังคมนะฮะแล้วตำแหน่งสำคัญคุณจตุรงค์ฉายแสง
ค่ะ ค่ะ
นะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษา
ค่ะ
ซึ่งจริงๆคนเก่าเนี่ยเขาก็ทำงานดีอยู่นะฮะ
ค่ะ
แต่เพียงแต่ตรงนี้ก็ต้องมองว่าคุณจตุรงค์เนี่ยเป็นคนที่เขาเรียกว่ามีศักยภาพ
ค่ะ
นะแต่โดนบังเอิญติดอยู่บ้านที่ร้อยสิบเอ็ดตอนนี้หลุดมาแล้วก็
ร้อยสิบเอ็ดตอนนี้หลุดแล้ว
ทางรัฐบาลอยากจะใช้
ค่ะ
ส่วนคนที่ทำอยู่แต่เดิมนะฮะก็ไปเป็นอ่า อ่าอ่าอ่ายังไงฮะรองนายกนะฮะเอ้ยประจำสำนักนายกนะฮะรัฐมนตรีประจำสำนักนายก
ค่ะ
คุณพงเทพกาญจนาก็ไปเป็นรองนายกนะฮะเนี่ยนะฮะคุณพงเทพอ่าอันนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องของการปรับโดยโควต้านะฮะแล้วก็เอาตัวจริงลง
ค่ะ ค่ะ
อีกตำแหน่งหนึ่งที่ผมบอกว่าน่าสนใจเอาผมพูดจากผมพูดจากเฉพาะที่ตำแหน่งที่น่าสนใจดีกว่าเนาะ
ค่ะ
นะฮะก่อนจะมาถึงตรงนี้เอาเอาใครดีเอานายกก่อนไหมฮะ
นายกไปก่อนดีกว่าค่ะ
คือนายกเนี่ยผมบอกให้ว่าอันนี้เป็นประวัติศาสตร์ของชาติไทยอีกครั้งหนึ่งนะ
ใช่แล้ว
เพราะผู้หญิง
ผู้หญิง
อืม
มาดูแลกองทัพ
ใช่มานั่งแล้วจริงก็ดูนะฮะเฮ้ยคุณตกลงคุณไม่ทำรายการแล้วใช่ไหม
ไม่ทำอะไรใช่ไหมคะ
คุณน้อยใจผมเหรอ
ผู้หญิงดูแลกองทัพรัฐมนตรีว่าการควบ
ฮะ
ค่ะ
นะครับเอาพลเอกศศิประภาเป็นรัฐมนตรีช่วยกลาโหม
เออ
ค่ะ
ไอ้ตำแหน่งเนี้ยมีสองมีสองลักษณะคือหนึ่งตอนนี้คุณยิ่งลักษณ์มานั่งในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยนะฮะก็เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ไทยที่มีผู้หญิงควบตำแหน่งนี้
ค่ะ ค่ะ
แต่คุณจะเห็นว่าเราจะเห็นว่าก่อนหน้าที่คุณยิ่งลักษณ์จะมานั่งตรงนี้ผมบอกว่าเขาว่าเขาเขาคงจะปูคิดจะปูกันมานานแล้วนะฮะ
ค่ะ
เพราะว่าคุณยิ่งลักษณ์นั่งตรงนี้เนี่ยก่อนหน้านี้ก็จะเห็นว่ามีการเดินสายพบทหารโดยเฉพาะกับประยุทธ์จันทร์โอชานี่สนิทสนม
ใช่สนิทค่ะไปไหนก็ไปด้วยกันน้ำท่วม
นะฮะก่อน คือคุณยิ่งลักษณ์จะมานั่งตรงนี้เนี่ยเขาเขาเคยมีอยู่แล้วนะฮะ
ค่ะ น่าจะคุยกันแล้วนะคิดว่า
ก่อนหน้านี้เคยจะนั่งครั้งหนึ่งนะ
ค่ะ
แล้วก็ไม่นั่ง
ค่ะ
มีข่าวลือออกมาว่าจะนั่งรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมแต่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 หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการไปพบ
มีข่าวเลย ค่ะ
ทหาร
ค่ะหน่วยกองทัพต่างๆค่ะต่างประเทศก็ไปเดินแถว
นะฮะ มีการคุณเห็นไหมคุณยิ่งลักษณ์ไปต่างประเทศจะเห็นว่า ไป อ่าไปเอากองทัพมาเหมือนกับว่าทำให้กองทัพไทยนี่คุ้นเคยแต่ภาพนั้น
กองทัพ ค่ะ ค่ะคุ้นเคย ให้ชิมก่อน
ใช่เพราะการที่อยู่ๆผู้หญิงไปเดินตรวจแถวทหารคุณเป็นชายชาติทหารเนี่ยมันก็แบบบางทีไม่เคยนะ
หนูกระไรอยู่นะหนูคนเขิน
ไม่แต่ต่างประเทศเขาเชิญเองนะเขาเชิญเองนะ
ใช่ ไม่แต่คุณกุ้งเรื่องแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
ก็มีการจัดมีการบอกกันได้นะฮะเขาอย่างคุณยิ่งลักษณ์ไปเนี่ยก็จะเห็นว่ามีภาพที่การเดินตรวจแถวทหารในต่างประเทศ
ใช่ใช่ค่ะ เดินตรวจแถวทหาร ค่ะ
หลายครั้ง
ค่ะ
จนทำให้เกิดภาพพจน์ที่บอกว่าเฮ้ยกองทัพไทยก็เออดูคุ้นๆอ่ะ
ใช่
คือต่างประเทศก่อนแล้วสุดท้ายก็มานั่งผมบอกว่าการนั่งของคุณยิ่งลักษณ์วันนี้ไม่ใช่เกิดขึ้น
ค่ะ
pop up ทันทีทันใด
ค่ะ
เรื่องเหล่านี้ปูกันมาก่อนแล้วว่าคุณยิ่งลักษณ์จะมานั่งในวันนี้ครับ
ใช่
เพราะฉะนั้นดูจากที่ที่ที่เขาทำนะเดี๋ยวนะฮะ เอ่อ
แต่สิ่งที่น่าสนใจผมมองสนใจคนนี้ครับ
ใครครับ
พี่เหลิม
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปเอาคุณยิ่งลักษณ์ก่อนเดี๋ยวที่ละตำแหน่งเราจะพูดที่มาที่ไปที่ตำแหน่งของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ย
ค่ะ
ยังมีอีกประเด็นที่สำคัญมาถามว่าตอนนี้
ค่ะ
งานไม่ทำพาเพื่อนเซ็งอีกนะฮะมือ
วันนี้ วันนี้แมวแมวเหงียวเลย แมวเหงาเลย
คืออะไรที่มันถูกเถิกนี่ไม่ทำอ่ะจะจะเบี้ยวจะลดเลี้ยวไปทางนู้นแล้วก็อะไรที่มันจะช้าทำให้
ค่ะ
ผมสนใจพี่เฉลิมเป็นพิเศษผมจะลอง
ช้าลง ครับ
ไม่ใช่เขาอยากให้นายกทักษิณกลับบ้านไง
ใส่เขา
เขาก็เลยฝังใจอยู่กับท่านเฉลิม
ก็ทีละคน
ที่ละคนนะ
เอานี้ก่อนกำลังดูว่ายิ่ง